นี่เป็นภาพที่นายสันทัศน์ทวีโชค ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีวิไลหมู่ที่ แปด ตำบลหนองปิง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กำลังให้อาหารกบและก็ปลาดุกที่เลี้ยงไว้ภายในกระชัง โดยทำเป็นบ่อไว้ภายในหนองน้ำที่ตนเองขุดไว้สำหรับเก็บกักน้ำ ควบคู่กันไปกับการเลี้ยงปลาในสระไปด้วย ส่งผลให้ปลานั้นเจริญเติบโตได้ดี ปลากบไม่มีกลิ่นคาวเหม็นเหมือนกับเลี้ยงในบ่อซีเมนต์อีกอย่างเมื่อนำไปแปรรูปทำเป็นเมนูอาหารไปจำหน่าย ต่างก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าอีกด้วย โดยนายสันทัศน์ทวีโชค ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีวิไล ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามบอกว่า ตนเองเลี้ยงกบและปลาในกระชังแบบนี้มานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว โดยแรกๆก็เน้นเลี้ยงไว้รับประทาน และส่วนหนึ่งก็จับไปแปรรูปทำเป็นอาหารพื้นบ้าน ไปขายตามตลาดนัดสีเขียวสวนศรีสวัสดิ์ในตัวเมืองมหาสารคาม และก็จำหน่ายตามชุมชน ซึ่งกบและก็ปลาดุกก็เลี้ยงไว้จำนวนอย่างละสองบ่อ ซึ่งข้อดีของการเลี้ยงในกระชังในสระน้ำก็คือ น้ำที่เลี้ยงนั้นมีการเปลี่ยนถ่ายได้ดี ไม่เน่าเสีย ส่งผลให้ปลาและก็กบนั้นเจริญเติบโตได้ดี ส่วนการเลี้ยงก็เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุน โดยใช้รำข้าวให้กินวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น และเสริมด้วยหัวอาหารและเศษวัชพืชจอกแหน่ด้วยอีกอย่างตนเองก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของกสศและสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสาน เข้ามาส่งเสริมด้านของทุนอุปกรณ์พร้อมการให้ความรู้ในการลดต้นทุนด้านอาหาร การหาช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกร ส่งผลให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นสำหรับผลผลิตส่วนใหญ่ก็จะนำไปแปรรูปอาหารพื้นบ้านแทนการขายแบบชั่งกิโลกรัมเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า ซึ่งเมนูพื้นบ้านที่นำไปทำก็เช่น เมนูป่นอ่อมปิ้งย่างแกง ต่างก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า ติดอกติดใจในรสชาติอาหารพื้นบ้าน ที่เกษตรกรเลี้ยงและก็นำมาจำหน่ายเอง สร้างความเชื่อมั่นและก็เชื่อใจในผลผลิตว่าทานแล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพครับ
กบเป็นกบที่ที่เป็นพันธุ์บ่แม่นพันธุ์ธรรมชาติที่พันธุ์พันธุ์เขาเจ้าเพาะขายไหม
พอขาย
ไปไปซื้อตัวตัวน้อยตัวเล็กเพิ่นมา
พี่น้องเพิ่น
อ๋อ
เพาะขายแล้วก็เก็บมาเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงนี่บ่แม่นว่าสิเลี้ยงเลี้ยงขายบ่บ่แม่นคือเลี้ยงกิน
หนึ่งเกียน
ครับ
เฮ็ดเลี้ยงกิน
เลี้ยงกินไปนำเออพอเฮ็ดขายก็เฮ็ดเป็นปรุงเป็นอาหารบางครั้งก็ปิ้งบางครั้งก็ปรุงเป็นอาหารเป็นอ่อม เป็นป่นไปขายตลาดเขียวล่ะ
อ๋อ ครับ
ปลาก็คือกัน
อืม
ปลาก็เอามาเลี้ยง
ครับ
อ่ามื้อใดบ่มีอาหารมื้อใดอยากก็ตัก
ครับ
ตักไปป่นไปแกง
อ๋อครับ
ครับไปตลาดวันอาทิตย์ไปตลาดวันอาทิตย์ส่วนมากก็ถ้าของน้อยก็มาตัก ปิ้งไปขาย
อืม ครับ
อยู่นี่กับปลาดุกเนาะ
ปลาดุกในกระชังเนาะ
แต่อยู่อยู่ในสาอยู่ในสาก็มีปลานิล
ครับ
ปลาขาวตะเพียน แล้วก็มีปลาธรรมชาติปนน้ำปลาขาวปลาอย่างเออปลาปลาคอ
อืม โอ้ ครับ
ปลาคอปลาเข็ง
มีเทิงเลี้ยงในกระชังแล้วก็นอกกระชัง
ที่ที่อยู่ในสา ครับ
ธรรมชาติ
ครับธรรมชาติ
อ๋อครับครับอ๋อเฮาเฮาเลี้ยงปลา
ก็เน้น
กับกบอยู่นี่ครับแบบ
ครับ
เลี้ยงเทิงในกระชังเทิงนอกกระชังเนาะ
ครับ
มามาโดนปานใดแล้วพ่อ
ก็ขุดสาประมาณ สานี่ประมาณ ประมาณเจ็ดปีเนาะ
เจ็ดปี
สานี่สาใหญ่นั่นเป็นสา สาหมอดิน
ครับ
ประมาณประมาณสี่ประมาณสี่ปีห้าปี
ครับ
สานั่น ก็
อืม
ก็วัตถุประสงค์ที่ที่ขุดนี่ก็คือ อาศัยอยากได้น้ำ
กบนี่ครับเห็นมีอยู่สองบ่อเนาะ
สองบ่อ
ครับประมาณเท่าใดครับกบเฮาเลี้ยงอยู่นี่
บ่อละประมาณสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยโตนี่แหละก็จับไปขายน้ำจับ
อ๋อ ครับ
เฮ็ดเฮ็ดอาหารเฮ็ดแนวกิน
อืม
มื้อใดอยากก็มาเทื่อละโตสองโตเฮ็ดออมไปป่น
ครับ ครับ อืมครับเอาเป็นจั่งใดเลี้ยงเทิงกบเทิงปลานี่อยู่อั่น กระชังนี่มันมันดีจั่งใดครับดีกว่า ดีกว่าเลี้ยงธรรมชาติบ่หรือจั่งใดครับ
ก็เลี้ยงเฮาเลี้ยงธรรมชาตินี่สมมุติว่าเฮาอยาก
ครับ
บางครั้งมันก็เอาบ่ได้
อืมครับ
ก็คือปลาล่ะปลาดุกเนี่ย
ครับ
ถ้าปล่อยเลี้ยงนี่ บางครั้งเฮาอยากเฮาก็เอาบ่ได้แต่ว่าอยู่ในกระชังถ้าเฮาอยากอะเฮาตักเอาเฮาก็ได้
อ๋อ
ลักษณะดีต่างกันจั่งซั้น
ง่ายกว่าเลี้ยง
ง่ายกว่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาตินี่ก็ ธรรมชาตินี่ก็อาหารเฮาบ่ได้เน้นปานใดเนาะหากินเองแต่ว่าเฮาเลี้ยงกระชังเฮาก็ต้องเน้นรำเน้นหัวอาหาร
ครับ อ๋อครับ
มันนำ มีวัชพืชมี จักสิจอกก็เต็มนี่มันมันกินแต่ใดบุมันหมดไปบ่ทันได้หามาใส่อีกอยู่เป็นจอก
ครับ เป็นจั่งใดครับมันสามารถเจริญเติบโตได้ดีบ่เลี้ยงในกระชังเลี้ยงในอิหยังนี่
เพราะว่ามันดีดีดีกว่าเลี้ยง เลี้ยงใส่อ่างบนบกแหม
ครับ
หนึ่ง กลิ่นมันสิบ่ บ่รุนแรงบ่เหม็นแหม ถ้าเลี้ยงใส่จั่งซี้
อ๋อ ครับ
กบมันสิสะอาด
กบสะ
ปลาก็สะอาด
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงใส่ ใส่บ่อบนดินติ
ครับ
ปูน
เออบ่ปูนบ่หยังนี่มันสิกลิ่น
บ่อปูน
มันสิเหม็น
อ๋อมัน
เป็นเป็นขี้เดียดผู้เรากินถ้าถ้าผู้ขี้เดียดผู้องสิสิบ่กล้ากิน
อ๋อมันสิมีกลิ่น
มันสิมีกลิ่น
แต่แต่นี่น้ำสิสิอั่นระบายได้ตลอด
แม่นน้ำมันหลายน้ำมันหลายเออมันระบายกลิ่นสิบ่หลายบ่แรงบ่บ่
อ๋อครับ ครับ
บ่เป็นตาขี้เดียด
อืม พวกสัตว์ก็สะอาด
มันเลยดี สะอาด
อ๋อ
สะอาดก็สะอาด
ครับใหญ่ใหญ่เร็วกว่ากันบ่ครับเลี้ยงเลี้ยงจั่งซี้
เพราะว่าเพราะว่าเลี้ยงอยู่นี่ใหญ่เร็วดี
อ๋อครับ
มันเป็นเป็นน้ำธรรมชาติเนาะ
น้ำธรรมชาตินำ ครับ
ถ้าผู้ใดเขาเจ้าอยากเร็วคักอีหลีเขาเจ้าก็ หัวอาหารแล้วเช้าแลงแต่ว่าพอนี่คือยามมื้อแลงเทื่อเดียว
ครับ อ๋อครับ
คือแบบพอเพียงพออยู่ได้
ครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี่ใช้อิหยังก่อให้อาหารเขานี่สิเป็นอิหยัง
เป็นเป็นห้ำ
เป็นรำ
กับหัวอาหารถ้ากบก็เป็นหัวอาหารกบ
อ๋อเสริม เสริมหัวอาหารนำ
เสริมหัวอาหารนำ
อืมนอกนอกจากนอกจากรำนอกจากหัวอาหารแล้วมีหยังเข้ามาเสริมอีกบ่ครับ
มีไอ้เป็นเกี่ยวกับวัชพืช
ครับ
เป็นจอกละพอเอาจอกมาใส่นี่มันก็อย่างกินหมดแล้วนี่อยู่บ่อกบก็มีนี่แต่กี้ก็เต็มอยู่บ่อปลาก็เต็มนี่ปลาก็เต็มนี่มัน
อ๋อเป็นจอก อ๋อ ส่วนใหญ่เขาก็เอาไปแปรรูปจำหน่ายนำ
แปรรูปจำหน่ายนำเป็น
อ๋อครับ
อาหารในครัวเรือนนำ
แต่ว่าเราแปรรูปนี่สิได้ดีกว่าขายพวกสั่งโลเนาะสามารถสร้างมูลค่ามันได้สูงกว่า
แม่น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 ถ้าเราสั่งโลนี่มันก็คันคันแม่นเปรียบกับกำไรสิบ่ได้หลายดอก
ครับ
ถ้าเราสั่งโลเราก็ได้กำไรนิดหน่อยก็เลยบ่เน้นเพราะว่าแม่เพิ่นก็ไปประจำคือวันอาทิตย์ตลาดเขียว
ครับ
มันก็มีหม้องไปอยู่
อืมครับครับเอาเป็นจั่งใดได้รับการตอบรับดีบ่ครับอาหารที่ว่าเราเอาจากพวกเราเลี้ยงเองแล้วไปแปรรูปนี่
เป็นจั่งใดผู้แม่
ดี
ขายดีบ่
ขายดีแม่ว่าขายดีเนาะตลาดเขียว
ขายดีเนาะ
ก็ขายหมดทุกมื้ออยู่
อ๋อ
เออเพราะว่าไปนี่ได้ฟังข่าวดอกแม่ว่าถ้าว่าตลาดเขียวนี่บ้านหนองคูศรีวิไลไปนี่รถบ่ทันจอด
เดะล่ะ
ครับ
เขาเจ้าสิแล่นำก้นบึ้มๆๆเป็นจั่งกล้วยจั่งซี้เนี่ยเป็นกล้วยของเนี่ยของพ่อนี่
ครับ อ๋อ
ไปเป็นเขาว่ากล้วยบ้านเพิ่นว่า
เอาเราเราสิขยายเลี้ยงเพิ่มอีกบ่พวกปลาพวกกบนี่อยู่พื้นที่เรานี่
พ่อก็มีแนวความคิดอยู่
ครับ
แต่ว่าก็คือว่าล่ะพ่อเฮ็ดแบบพอเพียง
อ๋อพอเพียง
<laughs> เออคือพอเพียงทุนบ่หลายก็เฮ็ดเล่นไปกับเวลามาเฝ้า
แต่ ครับ
เวลามาเบิ่งก็บ่หลายเพราะว่าช่วงนี้เนาะหลานก็
ครับ
หลายคนอยู่นำลูกนำหลานอยู่ในบ้านบ่ค่อยมีเวลาได้มากับไปภาระ
คนเนาะ อ๋อ ครับ
ส่วนตัวแหน่
อืม
ออกมานาก็มื้อละนิดละหน่อย
ครับหน่วยงานนี่ครับเพิ่นมาสนับสนุนองค์ความรู้อิหยังบ่ครับ
เออเพิ่นมีแม่นเพิ่นมีแนวมาสนับสนุนส่งเสริมอยู่
ขายยาง
อ๋อสิมีพวก
ก็ให้เราเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ครับ
สแลมพวก
ปุ๋ยหยัง
อืม
หยังนี่
ผ้าสแลมเพิ่นก็ให้เป็นสายยาง
อ๋อ ครับ
นี่ล่ะมาสรุป
องค์ความรู้เกี่ยวกับลดต้นทุนอาหารพวกสัตว์เลี้ยงนี่ก็มีอยู่แม่นบ่ครับอ๋อ
มีอยู่ครับมันก็มาให้ความรู้อยู่
ครับ
เพิ่นมาให้ความรู้เราขายหลายช่องทางขายออนไลน์ขายหยังแบบนี้
อืม แม่น ทุกแนว
อ๋อ
เพิ่นให้เราไปเรียนอยู่
หลายหน่วยงาน
ครับเอาเพื่อมีพี่น้องเขาอยากเข้ามาเบิ่งครับการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบการเฮ็ดเกษตรผสมผสานหลายอย่างของเราเนาะครับสามารถเข้ามาสถานที่ตั้งอยู่ไสพ้อสวนเราชื่อสวนหยัง
พ่อก็ ตั้งอยู่สวนนี่คือยันอยู่ป้ายนั่นล่ะเออพ่อก็เลยว่าหลานชื่อแสนเก่งแสนกล้าก็เลยคิด
ครับ
เลยเอาซึ่งทุ่งสองแสน
ครับ
ทุ่งสองแสนทางคนว่าเขาเจ้าลงทุนสองแสนนี่บ่แม่น
ครับ
พอมีหลานชื่อแสนเก่งแสนกล้า
อ๋อสองแสน
แม่นครับ
บ้านใดครับ
บ้านศรีวิไลหมู่แปด
ครับ
แต่ว่ามาเบิ่งก็บ่หลากหลายเดะพอเฮ็ดส่ำนี้เดะนี่
ครับอืม
มาเบิ่งแบบเป็นชีวิตบ้านนอกล่ะ
ครับตำตำบลหยังตำบล
ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับ ครับ